เซรั่มลบฝ้าสูตรวิตามินซีสกัดเข้มข้น ผิวขาว หน้าใส ลบฝ้ากระและจุดด่างดำ สารสกัดจากวิตามินซีเข้มข้น จะช่วยในการปรับสภาพผิวท่านให้ขาวกระจ่างใส ลดรอยด่างดำ ลบฝ้าและกระได้เป็นอย่างดี ด้วยการทำงานที่มีประสิทธิภาพ สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ยับยั้งอัลฟา เอ็ม เอส เอช ซึ่งเป็นกระบวนการก่อนการเกิดเมลานิน สอง ลดการสร้างเมลานิน ทำให้สามารถลดรอยฝ้าและกระได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เร่งการผลัดเซลล์ผิว ปรับสมดุลในผิว ให้ผิวคงความสว่างกระจ่างใสได้อย่างเป็นธรรมชาติ สี่ ลดจุดด่างดำที่เกิดขึ้นตามอายุ ด้วยสารสกัดเข้มข้นของเซรั่ม จะทำให้ท่านเห็นผลได้ชัดเจนตั้งแต่เดือนแรกที่ใช้ และยังทดแทนการทำ Baby Face ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เซรั่มลบฝ้าสูตรวิตามินซีสกัดเข้มข้น ขนาด สามสิบ ซีซี ราคา หกสิบเก้า ดอลลาร์ และขนาด ห้าสิบ ซีซี ราคา แปดสิบเก้า ดอลลาร์เท่านั้น สนใจโทรฟรีที่เบอร์ หนึ่ง แปด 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 เก้า แปด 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 เก้า สาม สาม